นี่ มันหักแบบนี้ครับผม มันรับน้ำหนักไม่ได้เยอะครับ นี่เห็นไหมครับ จะให้ดู อันนี้คือโดนปลวกกินนะ เห็นไหมครับ นี่ นี่ ก็คือ ก็สวัสดียามเย็นครับผม วันนี้จะพามาดู การตั้งเสา ลงองุ่นครับผม โดยใช้ไม้ยูคาครับผม อันนี้ก็คือผมเพิ่งทำโครงเสร็จนะผมยังไม่ได้ขึงผ้ายางนะผมเนี่ย ก็จะเป็นโครงเสาครับผม เพราะว่าต้นเก่ามันเล็กผมเปลี่ยนต้นใหม่เพราะมันหักไปนะผม ต้นเก่ามันจะไซส์ประมาณนี้ครับเนี่ย ไซส์เท่าแขนนะผม แล้วมันอยู่ได้ปีเดียวครับผม เวลาลมพัดแล้วมันก็หักครับผม ผมก็เลยเปลี่ยนไซส์มา เป็นไซส์ใหญ่ครับผม เท่าต้นขาครับนี่ เท่าต้นขาเนี่ยน่าจะเป็นองุ่นนะครับผมไอไซส์นี้จะมีปัญหาคือว่า อันนี้ก็เริ่มหักแล้วเหมือนกันนะผมนี่ นี่มันก็เริ่มหักแล้ว นี่ครับ เนี่ยเดี๋ยวผมต้องไปเสริมเสาเข้าไปแล้วก็ทำใหม่ครับผม มันหักหนึ่งคือต้นมันเล็กครับ มันรับน้ำหนักเยอะแล้วก็ข้างล่างปลวกมันกิน ปลวกมันกินมันผุหมดเลยครับผม เหลือนิดเดียว ผมก็เลยจะทำใหม่ครับผม นี่ ผมทำใหม่โดยการนี่ครับผม ผมมีพลาสติกหุ้มไว้ที่โคนเสาครับผม แล้วก็ขุดหลุมแล้วก็เอาโคนเสาที่หุ้มพลาสติกวางลงไปแล้วก็เทปูนโอบอีกรอบหนึ่งครับผม นี่อันนี้ก็จะเป็นเทปูนโอบนะครับผม ก็ไม่รู้ว่ามันจะช่วยได้ขนาดไหนครับผมนี่ เดี๋ยวมาดูแบบโคนเต็มๆนะผมที่ผมทำไว้ อันนี้คือที่ผมทำไว้นะผม อันนี้ก็จะเป็นต้นเสาที่ผมหุ้มไว้แล้ว นี่ ที่ผมหุ้มไว้แล้วครับนี่ หุ้มด้วยพลาสติกก็พลาสติกเนี่ยผมพลาสติกหลังคานี่แหละ ผมเอามาพับเป็น2ชั้นนะผมแล้วก็หุ้มลงไป เพื่อป้องกันหนึ่งปลวกครับผม ปลวกไม่ให้มันมากินโคนเสาครับผม โดยปกติแล้ว <coughs> ผมได้ไอเดียมาจากเพื่อนนะผมเพื่อนเล่าให้ฟังว่า พ่อเวลา ทำเนี่ยจะใช้พลาสติกคลุมพ่อเพื่อนนะผมจะใช้พลาสติกคลุมโคนเสาครับผม แล้วผมก็พยายามหาวิธีครับผมผมก็มองไปเห็นพวกเศษ พลาสติกที่มันเหลือใช้อยู่ในสวนนะครับผมแล้วผมก็มาห่อครับผม ถ้าจะให้ดีกว่านี้ครับผม ก็คือเราควรจะเอาน้ำมันเครื่องเทเข้าไปในถุงพลาสติกนะครับผม เทเข้าไปข้างในนี่เพื่อ ป้องกันอีกชั้นหนึ่งครับผมแต่ผม ไม่ได้ใส่เข้าไปครับผมผม หาไม่ได้นะ ผมก็เลยว่าจะลองแบบนี้ก่อน โดยการฝังเข้าไปครับผมแล้วก็ เทปูนโอบอีกรอบนึง แล้วมาดูอีกทีว่า มันจะอยู่ได้สัก กี่ปีครับผม อันนี้ก็คือลองทำไปแล้ว หนึ่งโรงครับผมเหลือขึงพลาสติกไอ้นั่นก็คือมันหักนะผมนี่ หลังคามันหักเนื่องจากลมแรงครับ มันก็ล้มมาอย่างนี้ครับ นี่ มันล้มลงมาทั้งหลังเลย อันนี้ก็ล้มนะผมแต่ว่าผมรื้อออกแล้วอันนี้พลาสติกเก่ามันนะผม นี่ มันหักแบบนี้ครับผมมันรับน้ำหนักไม่ได้เยอะครับ นี่เห็นไหมครับ จะให้ดู อันนี้คือโดนปลวกกินนะเห็นไหมครับ นี่ ก็คือ ผุหมดครับ นี่ อันนี้คือปัญหาหนึ่งที่ทำให้มันหัก นี่ครับผม เดี๋ยวอันนี้ก็จะทำใหม่ครับผม ก็วันนี้มา แชร์ให้ดูครับผม อันนี้คือผมทำขึ้นโครงไว้เสร็จแล้วแหละ แต่เหลือแค่พลาสติกใส่มันจะค่อนข้างแข็งแรงกว่าเดิมมากเลยครับ แข็งแรงมาก ก็ แนะนำว่า สามารถเอาไปทำได้ครับผม พวกไอเสาไม้พวกเนี้ยที่ เป็น ที่กลัวว่าปลวกหรือว่าอะไรมันจะไปกินเสานะผม ก็หุ้ม ด้วยพลาสติกแบบนี้แล้วก็เทน้ำมันเข้าไป ข้างในพลาสติก หรือจะให้ดีก็ทาสีด้วยก็ได้ครับผมเพื่อป้องกัน3ชั้นนะผมพลาสติกน้ำมันแล้วก็ทาสีอันนี้ก็จะช่วยได้ พอสมควรนะผม ทาสียังไงผมก็สีมาเอาน้ำมันมาทาก็ได้ครับผมน้ำมันเครื่องมาทาตรงเสาก็ได้ หรือเอาสีมาทาก็ได้น้ำมันเครื่องเก่านะครับผมที่เขาเปลี่ยนออกแล้วก็ไปขอซื้อตามร้านซ่อมรถมาแล้วมาทา ตามเสาก็จะช่วยป้องกันพวกมอดพวก แมลงได้ครับผม อันนี้ก็คือวิธี อีกวิธีหนึ่งนะผม สำหรับที่ใครที่ใช้ไม้ยูคาเหมือนผมนะ ผมคิดว่ามันดีมากเลย ถ้าเราจะใช้วิธีนี้ เพราะว่าจากการที่ผมลองทำมาครับผม วิธีนี้ก็คือดีสุดแล้วครับผม วิธีอื่นก็คืออยู่ได้ปีเดียวก็พังครับผม ไม่ค่อยทนเท่าไหร่ครับผม แต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันจะอยู่ได้กี่ปีนะผมแค่รู้สึกว่ามันดีกว่าเดิม เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะสามารถอยู่ได้กี่ปีกันแน่ครับผมหรือว่าปีเดียวจะพังเหมือนเดิมครับผม ก็วันนี้ก็มาแชร์ให้ฟังเท่านี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ผมด้วยครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังครับผม อันนี้คือเสาอีกต้นหนึ่งที่จะ อีกชุดหนึ่งที่จะไปขึ้นตรงโน้นนะผม ผมทำเตรียมไว้ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังครับผม สวัสดีครับ สู้ครับ